ทุกคนครับวันนี้เรื่องสำคัญอีกแล้วครับ วิธีที่เราจะดูว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยมีการอุดตันไหมนะครับแล้ววิธีที่เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้หลอดเลือดที่มันดูมันมีพลาคมีชั้นไขมันไปอุดตันที่หลอดเลือดเนี่ยเบาบางลงด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้การเล่นกับทางเมตาบอลิกคลิปนี้สำคัญแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ คนที่เป็น stroke ก็คือมีหลอดเลือดสมองอุดตัน คนที่เป็นโรคหัวใจนะที่หัวใจขาดเลือดก็คือมีหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่หัวใจเนี่ยมันอุดตันไปด้วยเขาเรียกว่าพลาคนะซึ่งเป็นชั้นไขมันแล้วฉาบด้วยหินปูนนะครับเวลาที่หินปูนแตกนะก็จะเกิดเกล็ดเลือดวิ่งมาเกาะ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 กลุ่มกันทำให้เกิดการอุดตันแบบเฉียบพลันและเสียชีวิตได้ ในคนที่เป็นสโตรกก็คือเป็นทันที ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราใช้วิธีการตรวจ โดยการตรวจร่างกายปกตินะโดยการไปตรวจไขมันตรวจเบาหวานฮีโมโกลบิน A1C ตรวจตับตรวจไตการตรวจร่างกายโดยปกติของเราในปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้บอกนะว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมไปดูคลิป YouTube นะในช่องหนึ่ง ซึ่งโอ้โหดีมากเลยอะนะมีหมอคนหนึ่งชื่อว่าดร.บรูเวอร์นะครับ ดร.บรูเวอร์เนี่ยเขาเป็นหมอซึ่ง ปรากฏว่าเขาไปตรวจอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า CIMT นะครับ CIMT เนี่ยย่อมาจากว่า Carotid Intima Media Thickness นะครับก็คือไอ้ carotid เนี่ยคือหลอดเลือดที่คอที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองของเขาเนี่ย นะครับ ว่ามันมีชั้น intima คือชั้นในของมันมีการหนาตัวไหมเขาวัดหนาความหนาตัวคือ thickness เนี่ยนะครับ ซึ่งดร.บลูเวอร์เนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนปกตินะ ตรวจร่างกายอะไรก็ทุกอย่างก็ปกติหมดแต่ปรากฏว่าไปตรวจไอ้เนี่ยฮะ CIMT เนี่ยตัวเองเนี่ยมีคราบไขมันสะสมปริมาณสูงเลยทีเดียว นะครับซึ่งการตรวจ CIMT เนี่ยไอ้ carotid เนี่ยนะครับในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการทำนะเขาเรียกว่า Doppler อะไรอย่างเงี้ยประมาณ Doppler ultrasound เราก็จะรู้ได้เหมือนกันว่า carotid เนี่ยมีการอุดตันไหมหรือถ้าจะตรวจที่เส้นเลือดหัวใจเนี่ยก็จะไปตรวจสิ่งที่เขาเรียกว่า calcium score นะเขาเรียกว่า calcium score ซึ่งอันนี้ก็ตรวจได้เหมือนกันก็ดูเหมือนกันแหละว่าไอ้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีการหนาตัวผิดปกติหรือเปล่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะ คนก็จะเข้าใจว่าปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันเนี่ยนะครับ เราก็จะเข้าใจไปว่าเป็นคอเลสเตอรอลอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับน้ำตาลในเลือดนี่แหละภาวะที่เขาเรียกว่าดื้อต่ออินซูลินนี่แหละที่เป็นผลที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการสะสมของคราบไขมันซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรามีเมตาบอลิซึมที่ไม่ดี นะเขาบอกว่างานวิจัยเนี่ยพบว่า 90% ของคนที่มีเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติเนี่ยนะครับคือมี insulin resistance มีภาวะ pre-diabetes ก่อนเป็นเบาหวานอะไรประมาณเนี้ย จะมีแค่ 10% ของคนเหล่านั้นเท่านั้นเองนะที่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะรู้ก็คือการไปตรวจ ไม่ใช่การคาดเดาไปเองอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ การตรวจที่ดีที่สุดคืออะไรล่ะ การตรวจถึงระดับของเมตาบอลิซึมว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบางทีเราไปใช้การตรวจแบบ fasting blood sugar ตรวจคอเลสเตอรอลตรวจ hemoglobin A1C เป็นต้นใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการตรวจว่าเมตาบอลิซึมดีไม่ดีเนี่ยคือการตรวจที่เขาเรียกว่า oral glucose tolerance test หรือ OGTT OGTT เนี่ยสามารถที่จะบอกได้นะว่าร่างกายเวลาที่ได้รับน้ำตาลเข้าไปแล้วร่างกายจะจัดการกับน้ำตาลนั้น ได้ดีหรือไม่ดี OGTT เนี่ยผมเชื่อว่าบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักแต่ถ้าคนที่เคยตั้งครรภ์แล้วมีแนวโน้มว่าจะเป็นเบาหวานท่านจะเคยได้รับการตรวจ OGTT คือเขาจะให้เรากินน้ำตาลนะครับแล้วเขาก็จะเจาะเลือดเราระดับน้ำตาลในเลือดซีเรียลไปเลยว่า ชั่วโมงนึงผ่านไปหลังจากที่เราได้รับน้ำตาลไปปริมาณนี้ระดับน้ำตาลเราเป็นเท่าไหร่แล้วก็ชั่วโมงถัดไปเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อันนี้เห็นไหมว่ามันบอกได้เป็นฉากๆไง ว่าร่างกายเราเวลาที่เจอน้ำตาลแล้วจัดการกับมันได้อย่างไร นะครับอาหารที่มีผลอย่างมากเลยต่อน้ำตาลก็คืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเช่น ข้าวขาวมาบ้านเราเป็นกินข้าวขาวฝรั่งกินขนมปังขาวกินซีเรียลกินขนมกินโดนัทกินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งอาหารเหล่านี้มันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเรา peak พอระดับน้ำตาลในเลือดเรา peak ขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะส่งอินซูลินนะออกมาและการที่เรากินอย่างนั้นบ่อยๆร่างกายส่งอินซูลินออกมาบ่อยๆมันทำให้เราเกิดการดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับ ผมบอกแล้ววิธีการตรวจที่ดีอันหนึ่งก็คือ OGTT นะครับ นะ ทีนี้มีการตรวจอื่นนะเช่นแบบดูไปเลยนะว่าหลอดเลือดเราเป็นอย่างไรเช่นไปดู Doppler ultrasound คล้ายๆ Dr. Brewer ที่เขาทำ ICIMT นั่นแหละหรือการตรวจ calcium score วิธีที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงคือ การลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตลง บอกว่าลดนะไม่ใช่งด เพื่อนๆต้องฟังให้เข้าใจนะบางคนเนี่ยไป no carb เลยซึ่งอันนี้จริงๆต้องบอกว่า ก็ผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นผลดีกับร่างกายในระยะยาวๆการกินแบบ carb น้อยๆเนี่ยนะครับอาจจะลดลงอ่ะนะลดเปอร์เซ็นต์ของคาร์โบไฮเดรตลงเลือกรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำเช่น ผักใบเขียวถั่วและโปรตีนจากสัตว์ที่มีไขมันดีๆนะครับ การออกกำลังกายนะช่วยได้แน่นอนที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับ หลอดเลือดที่เคยมี plaque ของดร.บูเวอร์เขาใช้วิธีการลดการกิน carb ลงนะเพิ่มการออกกำลังกายขึ้น และก็ทำ intermittent fasting มีส่วนช่วยอย่างมาก เรื่อง fasting เนี่ยผมพูดไปหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ การลดช่วงเวลาของการกินอาหารให้อยู่ในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะปรับระดับเมตาบอลิซึมปรับระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินลดลงนะครับ ดร.บูเวอร์เองจากที่ผมไปฟังในพอดแคสต์ของเขาเนี่ย เขาบอกละเขาเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์อย่างนี้แหละ แล้วเขาไปตรวจ CIMT อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า อายุของหลอดเลือดของเขาเนี่ยนะครับลดลงถึง 20 ปี ภายในเวลาไม่กี่ปี น่าสนใจไหม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีหลอดเลือดที่คิดว่าตัวเองมี plaque อยู่นะจะมีโอกาสไปตรวจหรือไม่มีโอกาสไปตรวจ Doppler ultrasound ไปตรวจ OGTT หรืออะไรก็แล้วแต่ดูระดับเมตาบอลิซึมเนี่ย แต่ผมว่าการปรับไลฟ์สไตล์ เลยในวันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย ทำให้ สุขภาพของหลอดเลือดท่านดีขึ้นได้แน่ๆ โดยสรุปนะครับวิธีการลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง ข้อที่ 1 เราต้องตรวจสุขภาพอย่างถูกต้อง นะไม่ใช่ไปตรวจ เฉพาะ blood sugar เฉพาะคอเลสเตอรอลนะแต่การตรวจเนี่ยแนะนำถึงการตรวจของหลอดเลือดว่ามีความหนาตัวของหลอดเลือดหรือเปล่า การตรวจ oral glucose tolerance test เพื่อดูเมตาบอลิซึมของร่างกายว่าจะจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดอย่างไร อีกอันนึงเขาเรียกว่า continuous glucose monitoring นะครับ คือพวกนี้เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ว่า เรามีการใส่ไอ้เครื่องเนี่ยปักลงไปผิวหนังนิดเดียวนะ มันวัดระดับกลูโคสเราตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วดูด้วยว่าเวลาที่เรากินอาหารชนิดนั้น กินอาหารชนิดนี้เนี่ย นะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดของเราอย่างไร เพราะแต่ละคนเนี่ยการปรับเปลี่ยนระดับน้ำตาล การควบคุมระดับน้ำตาลต่ออาหารแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน นะครับ ถ้าเราใครที่ไปติดเครื่อง CGM เนี่ย Continuous Glucose Monitoring เนี่ย จะรู้เลยว่าเราจะถูกกับอาหารแบบไหน ไม่ถูกกับอาหารแบบไหน เพราะนั้นการตรวจสุขภาพอย่างถูกต้องตามที่เขาแนะนำในพอดแคสต์เนี้ยก็มี 3 อย่างก็คือดูหลอดเลือดเลย การตรวจ OGTT เพื่อดูระดับเมตาบอลิซึมและการตรวจ Continuous Glucose Monitoring ข้อที่ 2 คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง โดยเฉพาะน้ำตาลและแป้งขัดขาว ข้อที่ 3 การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ บวกกับ intermittent fasting นะครับ จริงๆในพอดแคสต์นี้ก็พูดถึงการลดการอักเสบของหลอดเลือดด้วยนะ ด้วยการใช้ยากลุ่ม statin นะ ซึ่งยา statin แต่เขาให้กินแบบ low dose low dose statin เนี่ยสามารถที่จะลดการอักเสบของหลอดเลือดได้จริงๆนะครับ ความสำคัญของเมตาบอลิซึมของร่างกาย ความสำคัญของการหนาตัวของหลอดเลือด เป็นปัญหาซึ่งเราไปตรวจร่างกายปกติแล้วเราไม่รู้ นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหา เพราะฉะนั้น นะครับ การที่ตรวจอย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสไปตรวจก็ปฏิบัติไปเลยครับ ผมว่าดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแน่นอน แล้วเราจะได้ reverse หลอดเลือดจากที่มีการอุดตันให้ clean ขึ้นสะอาดขึ้นได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ กดไลค์ Subscribe แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ